วีซ่าไม่ผ่านเจ้าหน้าที่ไม่บอกเหตุผล ไม่เคยขอวีซ่าอเมริกามาก่อนทำไงดี วันนี้ RealWaew มาแชร์ไปดูคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับ Do It With Waew อีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นช่วง
RealWaew มาแชร์
นะคะ แต่เรื่องที่ RealWaew จะมาแชร์เป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง Do It With Waew นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเคยไหมคะที่ไปขอวีซ่าอเมริกาแล้วโดนปฏิเสธวีซ่าด้วยกระดาษใบเดียวสีขาวที่เราไม่รู้เหตุผลเลยว่าเกิดจากอะไรทำไมวีซ่าของเราถึงถูกปฏิเสธทั้งๆที่เราก็คิดว่าเรามีคุณสมบัติเตรียมตัวมาดีแล้วนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันวันนี้ว่า มีอะไรบ้างที่เพื่อนๆอาจจะมองข้ามไปโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือ การที่เพื่อนๆเนี่ยวางแผนไปเที่ยวอเมริกาเนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ในการขอวีซ่าท่องเที่ยวก็คือเพื่อนๆต้องเป็น นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวในที่นี้คือ เพื่อนๆต้องเคยไปเที่ยวต่างประเทศบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่า อยู่ๆแบบ ไม่เคยมีพาสปอร์ตมาก่อน เพิ่งทำพาสปอร์ตครั้งแรก แล้วก็ ระยะเวลาในการทำพาสปอร์ตเนี่ย แค่ไม่กี่อาทิตย์หรือไม่กี่เดือนก่อนที่จะมาขอวีซ่าอเมริกานะคะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้สามารถพูดได้เลยว่าวีซ่าของเพื่อนๆถูกปฏิเสธแน่นอน การที่เพื่อนๆจะทำให้เพื่อนๆมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆต้องมีประวัติการเดินทางอย่างน้อย ก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียของเรา ลาว พม่า มาเลเซีย สิงคโปร์บ้างนะคะ เป็นประเทศที่จะต้องมีการสแตมป์เข้าออกตม.ให้เป็นหลักฐานว่าเราเป็นนักท่องเที่ยว เราเป็นผู้เดินทางนะคะ หากเพื่อนๆไปแบบวีซ่าเปล่าๆเลยอย่างเงี้ย อันนี้มีสิทธิ์ที่จะทำให้วีซ่าถูกปฏิเสธง่ายมากค่ะ ทำไมเพื่อนๆต้องเดินทางไปต่างประเทศก่อนมาอเมริกา ถ้ามองจากมุมมองของสถานทูตนะคะ กับเจ้าหน้าที่กงสุลเนี่ย ลองคิดจินตนาการดูว่า คุณอยู่เมืองไทยอย่างเงี้ย อยู่ๆคุณจะมาเที่ยวประเทศอเมริกาข้ามมาอีกฟากหนึ่งของโลก ซึ่งเดินทางแบบ 20-30 ชั่วโมง เป็นการเดินทางครั้งแรกของคุณ มันทำให้เขาคิดว่า ทำไมคุณไม่เที่ยวประเทศใกล้เคียงก่อนเหมือนประเทศเพื่อนบ้านของเราประเทศในโซนที่ใกล้กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอเมริกาไม่ใช่เป็นประเทศแรกเลยที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยอยากมาเที่ยว เพราะอะไรเพราะไกลค่าใช้จ่ายสูงนะคะแล้วก็ หลายๆอย่างเลยมันทำให้ เจ้าหน้าที่สัมผัสได้ว่าคุณมีวัตถุประสงค์อย่างอื่นแอบแฝง ถ้าคุณอยากให้ประวัติดีนะคะคุณก็ควรที่จะเตรียมตัววางแผนก่อนที่จะมาขอวีซ่าอเมริกาเนี่ยล่วงหน้าหน่อยสัก6เดือนถึง1ปีก็กำลังดีนะคะคุณทำพาสปอร์ตเสร็จคุณก็ใช้พาสปอร์ตของคุณเนี่ยออกเดินทางไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านบ้างอย่างน้อยสัก 2-3 ประเทศเพื่อให้มีการเข้าออกนะคะแล้วก็ให้มีการแบบว่าเคลื่อนไหวเรื่องการเดินทางอะไรอย่างนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง การทำงานนะคะ ก็คือเรื่องงานในที่นี้ว่าไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำงานที่แบบมีรายได้แบบโอ้โหสูงเป็นตำแหน่งผู้บริหารหรือเป็นตำแหน่งหัวหน้างานผู้จัดการอะไรกันขนาดนั้นแต่งานในที่นี้หมายถึง งานที่คุณทำเป็นลักษณะแบบไหนเป็นงานที่เป็นองค์กรหรือเป็นงานที่เป็น กิจการส่วนตัวนะคะถามว่า ถ้าคุณทำงานในบริษัทนะคะในองค์กรเนี่ยถ้าเป็นองค์กรใหญ่ๆเนี่ยอันนี้ความน่าเชื่อถือก็จะ ทำให้การพิจารณาวีซ่ามากขึ้นนะคะและที่สำคัญคือ ระยะเวลาในการทำงานของคุณนะคะ ว่าเขาก็จะดูด้วยว่าคุณน่ะทำงานมานานแค่ไหนแล้วไม่ใช่ว่าคุณทำบริษัทโอ้โหใหญ่โตเหมือนซัมซุงหรือว่าทำบริษัท ใหญ่ๆใหญ่ยักษ์แบบอะไรอย่างนี้แต่ว่าคุณเพิ่งเริ่มงานอายุงานได้แค่เดือน2เดือนนะคะอันนี้เขาก็ไม่ได้มองว่า ความมั่นคงของคุณหรือว่า แรงดึงแรงจูงใจที่ทำให้คุณกลับมาประเทศไทยอะค่ะมันจะทำให้สกอร์ของคุณอะน้อยลงเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีงานที่ดีอยู่แล้วบริษัทที่ดีอยู่แล้วนะคะก็ดูว่าอายุงานของคุณเนี่ย นานแค่ไหนนะคะในมุมมองของแววคิดว่าคือขั้นต่ำเลยนะงานของคุณนะต้องไม่ต่ำกว่า6เดือนแต่ว่าถ้าคุณมีงานที่แบบทำมาหลายปีอันนี้จะดีมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครคิดที่จะเดินทางแล้วก็ขอวีซ่าอเมริกานะคะก็อย่าเปลี่ยนงานบ่อยนะคะเพราะว่า ก่อนที่คุณจะมาสัมภาษณ์อ่ะเขามีการสกรีนประวัติคุณหมดแล้วคุณอาจจะไม่รู้แต่ทาง สถานทูตนะคะเขาสกรีนมาหมดแล้วก่อนที่คุณมาสัมภาษณ์ เดี๋ยวจะเล่าต่อนะคะส่วน สำหรับท่านไหนที่มีกิจการส่วนตัวอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะเขาไม่ได้มองหรอกค่ะว่ารายได้คุณอ่ะแบบจะเยอะจะมากเท่าไหร่เขาดูความมั่นคงของงานที่คุณทำถ้าคุณมีกิจการส่วนตัวเนี่ยเปิดมานานแค่ไหนแล้ว คุณมีเพจไหมคุณมีเว็บไซต์ไหมแล้วก็โอกาสที่คุณจะกลับมามากน้อยแค่ไหนนะคะ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของ การเงิน การเงินน่ะ จริงๆอ่ะไม่ได้แบบ สำคัญมากเป็นอันดับแรกนะคะแต่ว่าจะยกมาพูดเพราะว่ามันก็มีส่วนในการพิจารณาวีซ่าของคุณเนาะการเงินในที่เนี้ย ต่อให้คุณจะมีเงินเยอะแค่ไหนในบัญชีนะคะนั่นก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะผ่านวีซ่าอเมริกาได้แต่ว่าการเงินในที่นี้คือคุณมีเงินเพียงพอคุณมีเงิน เข้าออกในบัญชีสม่ำเสมอมีการหมุนเงินเข้าหมุนเงินออกแล้วก็ ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทอะ รายได้ของคุณอะก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ คิดภาพว่าถ้าเราไปอยู่ในอเมริกาค่ะเราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้ไหมถ้าเหมือนเรามาเที่ยวเนี่ย รายได้ของเราอะ สามารถที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายที่มาเดินทางมาเที่ยวอเมริกาครั้งนี้ได้หรือเปล่าเขาก็จะพิจารณาจากตรงนี้ตัวอย่างเช่นถ้าคุณ มีเงินเดือน20,000 นิดๆนะคะเขาก็จะคำนวณว่า ดูว่าคุณน่ะมาอยู่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่กี่วันค่าตั๋วโดยเฉลี่ยประมาณเท่านี้เท่านี้ รายได้ของคุณน่ะ มันเพียงพอที่จะเดินทางมาประเทศอเมริกาหรือเปล่าเพราะว่า เขาก็ต้องป้องกันไม่ให้ผู้คนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาอเมริกาแล้วมีปัญหาเรื่อง ค่าใช้จ่ายเรื่องการเงินด้วยนะคะเขาก็ป้องกันเรื่องพวกนี้ด้วย ในเรื่องของการเงินน่ะ เหมือนที่หลายๆคนเคยเจอนะคะเขามีเงินในบัญชีเยอะมากโอ้โหเป็นหลักล้านหลักสิบล้านเงี้ยแต่ทำไมวีซ่าไม่ผ่านเขาจะดูประกอบหลายๆอย่างค่ะไม่ใช่แค่ว่าคุณมีเงินแล้วคุณจะมาได้นะคะ ความมั่นคงความน่าเชื่อถือด้วยมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ว่ากำลังพูดต่อไปแล้วก็พูดมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ต่อไปเรื่อง ระยะเวลาในการ เดินทางนะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณมาเที่ยวนะคะคุณมาเที่ยวโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยการเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศอะ ระยะเวลาที่คุณจะเดินทางแล้วก็มาเที่ยวได้ก็ไม่น่าจะอยู่เกิน 2-3 อาทิตย์นะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานบริษัทหรือว่าองค์กรนะคะ ปกติแล้วถ้าคุณลางานมา เราเชื่อเลยว่าหัวหน้างานของคุณน่ะไม่ปลื้มแน่ถ้าคุณจะลางานมาเป็น1เดือน2เดือน3เดือนนะคะ ถ้าคุณมาเที่ยวระยะเวลาในการท่องเที่ยวก็สำคัญมากนะควรจะอยู่ในขอบเขต 2-3 อาทิตย์ แต่ถ้าคุณ มันจะเป็นอย่างนี้อีกถ้ากรณีที่คุณทำธุรกิจส่วนตัวแล้วคุณมีเงินเยอะมากแล้วคุณขอวีซ่าเดินทางมาท่องเที่ยวเนี่ย คุณแบบขอมา1เดือน2เดือนเนี่ย เขาก็จะมองตรงข้ามกันว่าคุณน่ะมีเงินเยอะขนาดนี้ แล้วคุณน่ะไม่ได้ลางานคุณมีธุรกิจตัวเองคุณไม่ได้ลางานคุณเดินทางมา 1-2 เดือนคุณมาทำอะไรหรือเปล่าทำไมถึงหลายๆคนถึงโดนปฏิเสธวีซ่าก็เพราะเหตุผลอย่างนี้ค่ะ ระยะเวลาในการท่องเที่ยวเราคิดว่าสำคัญมากๆเลยที่จะทำให้เขาพิจารณาการยื่นขอวีซ่าของคุณด้วย ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ ระยะเวลาในการยื่นวีซ่า กับวันเดินทางนะคะอันนี้สำคัญยังไงคือเขาจะมองว่าคุณน่ะ เร่งการขอวีซ่าหรือเปล่าตัวอย่างเช่นเหมือนคุณจะเดินทางเดือนหน้าแต่คุณขอวีซ่าเดือนนี้ คือจริงๆอะระยะเวลามันกระชั้นชิดมากๆจริงๆถ้าตามประสบการณ์แววนะคะคุณควรที่จะขอวีซ่าก่อนเดินทางอย่างน้อย1เดือนนะคะไม่ใช่ว่า1อาทิตย์หรือ10วันล่วงหน้าเพราะคุณไม่รู้เลยระหว่างนั้นนะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ การเตรียมตัวของคุณนะคะหลังจากที่คุณที่ยื่นใบสมัคร DS 160 นะคะไปแล้วเนี่ย คุณก็ควรที่จะ นัดสัมภาษณ์ไม่ให้แบบห่างกันเกินไปหรือติดกันเกินไป ก่อนที่คุณจะเดินทางด้วยนะคะตัวนี้ก็ทำให้การเดินเรื่องของคุณมันคล่องแล้วก็มันง่ายมากยิ่งขึ้น และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เรื่อง ถ้าคุณมีประวัติเคยถูกปฏิเสธวีซ่า มาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น1ครั้งหรือ2ครั้งคุณไม่ควรที่จะยื่นขอวีซ่าติดต่อกัน แบบ เกินไปนะคะไม่เช่นว่าคุณเพิ่งโดนปฏิเสธมาแล้ว3เดือนนี้แล้วแล้ววันนี้คุณก็ไปขออีกคือถ้าคุณขอซ้ำๆกันถี่เกินไปอ่ะทำให้เขามองว่าเจตนาของคุณน่ะ คุณต้องมีวัตถุประสงค์หรือเจตนาที่ไม่ดีทำไมต้องเร่งขออะไรขนาดนี้เพราะปกติแล้วอ่ะการท่องเที่ยวอ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นไม่ใช่ปัจจัย4ของการใช้ชีวิตของมนุษย์อยู่แล้วไม่ใช่เสื้อผ้าไม่ใช่อาหารไม่ใช่ เงินทองไม่ใช่ การเดินไม่ใช่การจราจรที่แบบ เฮ้ยมันต้องทำให้ได้มันต้องเอาให้ได้การท่องเที่ยวอ่ะถ้าเขามองนะคะถ้ามุมมองจากทางสถานทูตอ่ะถ้าคุณโดนปฏิเสธแล้วคุณอยู่ๆมาขอแบบทีๆเขาก็จะมองว่าทำไมต้องมาอเมริกาด้วยถูกไหมจริงๆคุณไปประเทศไหนก็ได้ถ้าคุณโดนปฏิเสธวีซ่าอเมริกาคุณก็ไปขอวีซ่าเชงเก้นวีซ่าอื่นๆที่ของง่ายกว่านะคะเพราะฉะนั้นหากคุณเคยโดนปฏิเสธวีซ่าแล้วเนี่ยคุณควรจะทิ้งระยะห่างในการขอวีซ่าหน่อยอย่างน้อยก็6เดือนถึง1ปีนะคะ แล้วก็อันเนี้ยอีกอย่างหนึ่งอันนี้แถมให้เนาะจริงๆตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นเชิงการเตรียมตัวก่อนไปขอวีซ่าแต่ว่าตัวเนี้ยสำคัญมากก็คือการกรอก ใบสมัคร DS 160 นะคะ ตัวเนี้ยถ้าเป็นไปได้นะคะคุณควรที่จะกรอกด้วยตัวเองทำไมคุณควรกรอกด้วยตัวเองเพราะว่า ส่วนใหญ่ข้อมูลคำถามที่ทางเจ้าหน้าที่เขาถามคุณน่ะจะมาจากตัวนี้และการที่คุณกรอกเองอ่ะคุณจะได้อ่านได้ทบทวนแล้วก็ได้คิดไตร่ตรองให้ดีว่าก่อนที่คุณจะใส่ข้อมูลลงไปอ่ะคุณควรจะใส่ว่าอะไรแต่ถ้าสำหรับหลายท่านที่ไม่สะดวกจริงๆอาจจะติดเรื่องงานอาจจะ ไม่แน่ใจไม่มีความรู้หรือไม่มีประสบการณ์ก็สามารถที่จะจ้างเอเจนซี่ได้นะคะมีบริการทั่วเลยมีเอเจนซี่ให้คุณเลือกเยอะแยะเลยแต่ว่าคุณก็ต้องดู บริษัทนั้นดีๆนะคะว่าเขามาหลอกคุณหรือเปล่าหรือว่าเขามีเคสอะไรหรือว่าถ้าให้เดียคุณสอบถามเพื่อนๆที่เคยใช้บริการก่อน ก็จะทำให้คุณไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่เสียเงินด้วยค่ะเพราะว่าเอเจนซี่อ่ะบางทีเขาก็ไม่ได้การันตีผลลัพธ์ 100% นะคะก็ให้ คิดดูดีๆเนาะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะที่แววรวบรวมมาแบ่งปันให้เพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเลยที่กำลังวางแผนจะ ขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกานะคะแล้วก็ท่านไหนมีประสบการณ์หรือว่ามีข้อคิดเห็นแนวทางที่เพิ่มเติมหรือแตกต่างจากที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะคะก็สามารถมาแบ่งปันประสบการณ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะยินดีมากๆเพราะจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้RealWaewทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบาย